ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม B E A M สลวอใน หน้า เดสก์ท็อปของผมอีกแล้วนะครับผม ถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลด Yandere Simulator กันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าไอ้คลิปเนี้ย จะมีบางคนที่ค่อนข้างจะไม่เข้าใจอยู่แล้วก็ เนี่ย แล้วบางคนก็จะโหลดนานนะครับ รู้สึกว่าจะมีปัญหามากนะครับเนี่ยอันเนี้ยทำไมพอเข้าเกมไปคำสั่งต่างๆได้เช่น คำสั่งต่างๆเช่นตัว e มันมองไม่เห็นนะครับโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีโหลดใหม่แล้วก็ วิธีไอ้นี่วิธีแก้นะครับโอเคครับอันดับแรกให้เราไปที่ Google และพิมพ์ว่า Yandere เขียนผิดอีก Yandere simulator นะครับ เขียนไปว่า Yandere simulator แล้วเข้าไปที่เว็บอันแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดที่ลิงก์นี้นะครับหรือจะเป็นลิงก์นี้ก็ได้นะแต่ผมเอาลิงก์นี้ โอเคก่อนโหลดเราจะมาอธิบายกันก่อนว่าทำไมมันถึงโหลดช้าบ้างโหลดไม่ได้บ้างนะครับ โอเคอย่างแรกเลยก็คือเน็ตที่อินเทอร์เน็ตที่บ้านของคุณมันช้านะครับเลยทำให้โหลดไม่ได้นะครับ อย่างที่สองเลยคือตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เขาปล่อยให้โหลดเนี่ย มันไม่ดีนะครับคือสัญญาณจากตัวเซิร์ฟเวอร์มาถึงบ้านคุณเนี่ยมันไม่เสถียรมันก็เลยทำให้โหลดได้ค่อนข้างยากนะครับโอเคต่อมาถ้าใครกด ลิงก์เข้ามาตามผมแล้วนะครับให้กดเนี่ยตรงนี้นะดาวน์โหลดกดไป700 เมก700 เมกนี่ก็ค่อนข้างที่จะรอนานนะครับแต่ถ้าเน็ตบ้านใครดีก็ไม่ต้องรอนานเลยครับโอเคหลังจากที่กดโหลดไปแล้วก็ให้รอนะครับซึ่งเน็ตของผมก็อยู่ประมาณนี้ก็ต้องรอสัก20นาที โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับโอเคครับหลังจากที่คุณโหลดไฟล์เกมมาแล้วนะครับให้คุณทำการแตกไฟล์นะครับแตกไฟล์ทำยังไงก็ทำอย่างนี้นะคลิกขวาแล้วก็ extract to blah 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 นะครับอ่านไม่ออกแต่ให้กดตามผมเลยนะก็จะได้เป็นโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับก็รอไป รอ ซึ่งโอเคเดี๋ยวพูดไปเลยซึ่งถ้าแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะหรือถ้าคุณอยากจะย้ายไฟล์เกมไปไว้ที่อื่นก็ให้ทำการลากไอ้นี่ไปไว้ที่อื่นนะครับ ลากไอ้นี่ไปไว้ที่ไปใส่ในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าอยากเอาไฟล์เกมไปไว้ที่อื่นนะ ซึ่งที่ผมสอนแบบนี้ก็เพราะมันจะได้ง่ายน่าจะง่ายนะสำหรับคนที่เขาไม่เข้าใจนะครับที่ผมสอนอย่างนี้นะโอเคแก้แตกไฟล์เสร็จแล้วแป๊บนึง โอเคถือเป็นอันเสร็จสิ้นครับเราก็จะได้ตัวเกม Yandere Simulator กันมาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเข้าดูในเกมกันเลยละกันนะครับผมโอเคหลังจากที่เรากดเข้าเกมมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็ให้เลือกเอาว่าอยากได้ภาพแบบไหนอันนี้คุณก็เลือกเอาเองเลยนะครับถ้าใครคอมดีหน่อยคอมแรงหน่อยก็เอาสักประมาณเท่านี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครคอมน้อยคอมไม่ค่อยแรงก็ประมาณนี้ นะ โอเค ไป เดี๋ยวเจ้ากูดแล้วกันเนาะ กดเข้าเกมไปเลยครับ โอเค แล้วก็รอมันเข้าเกม เราจะมาดูปัญหากันนะครับ ว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรบ้าง น้องคนนี้นะดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ขึ้นหน้าไม่เหมือนผม หน้าในที่นี้ผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงหน้า ในเกมหรือเปล่า หน้าในเว็บโหลดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นหน้า เว็บโหลดเนี่ย ก็น้องก็สามารถเข้ามาโหลดในนี้ได้นะครับ ตรงนี้ทั้งสองลิงก์นี้ก็โหลดได้เหมือนกันนะครับ โอเค ปัญหาต่อไปนะครับ ต่อไปปัญหาต่อไป โหลดในโทรศัพท์ได้ไหม ตามจริงมันก็จะมีอีกเกมหนึ่งครับที่คล้ายๆ Yandere Simulator แต่มันจะชื่อว่า School Girl Simulator หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ลองไปหาดู มันมีเกมที่คล้ายๆ Yandere อยู่นะ ไปหาดูเอากันได้นะครับ ต่อมาครับปัญหาต่อไปก็คือทำไมพอเข้าเกมไปคำสั่งต่างๆ เช่นตัว E มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ คือ เดี๋ยวจะโอเคเดี๋ยวสอนแก้เลยน้องลองเปลี่ยนภาษานะจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก่อนเข้าเกมนะ ตรงนี้ลองเปลี่ยนดูนะลองเปลี่ยนดู ให้มันเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วลองเข้าเกม ถ้าไม่ได้ก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ลองเปลี่ยนลองดูนะ ลองทำตามที่พี่บอกก่อนให้ลองเปลี่ยนภาษาจากไทยเป็นอังกฤษแล้วก็ลองเข้าเกมดูเผื่อมันจะช่วยได้นะโอเค หรือไม่ก็ลองหาใน YouTube ดูนะครับ โอเค ปัญหาต่อไปคือ ผม โอเค นี่มีคนละ พี่คะเสียตังค์ไหมเกมนี้ฟรีครับ ไม่เสียตังค์แต่ถ้าอยาก donate ให้ แต่ถ้าอยากอุดหนุนเขาก็มันจะมีให้ donate นะ อยู่ไหนนะ มันจะมีให้ donate อยู่อ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้ Patreon เขาถามว่าเสียตังค์ไหมนะครับ เกมนี้ฟรีครับ ไม่เสียตังค์ แต่ถ้าอยากสนับสนุนเขาให้พัฒนาเกมต่อไปเรื่อยๆ ก็ ลิงก์นี้ครับผม หรือกดตรงเนี้ย donation เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์นี้นะครับ ต่อไปนะครับ พี่คะทำไมเข้าเว็บแล้วไม่เห็นคำว่า the game only 5% complete คือ เขาเปลี่ยนแล้วครับ แค่นั้นแหละเขาเปลี่ยนแล้ว ทำไมหนูโหลดไม่ได้คะ ตัวเซิร์ฟเวอร์อาจจะเสีย ลิงก์อาจจะเสีย ไม่ก็เน็ตที่บ้านน้อง ไม่แรงพอ นะครับ แต่เน็ตที่บ้านน้องพี่คิดว่าน่าก็จะแรงอยู่นะ แต่อาจจะเป็นที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เองนั่นแหละนะครับ คุณโหลดเสียเงินไหมครับ ไม่เสียนะครับผม โหลดในโทรศัพท์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ดาวน์โหลดเสียเงินหรือเปล่าคะ ไม่เสียครับ ในโทรศัพท์โอเคเรียบร้อยครับ ปัญหาทั้งหมดผมก็ตอบให้แล้วแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามในคลิปนี้อีกที เดี๋ยวจะไปตอบเป็นตัวอักษรให้นะครับผม โอเค สรุปที่ผมสอนโหลดในวันนี้ก็เล่นได้เนาะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรอีกก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ หรือใครสับสนอะไรจริงๆ ก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนแม่งเสียงดังนะครับ โอเค สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือนะครับ Yandere Simulator นี่ผมไม่ได้เล่นมานานมากนะครับ เป็นปีแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะถามน้องๆ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เล่นเกมนี้ หรือดูเกมนี้จากที่อื่นมาเนี่ย ว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ หรืออยากให้ผมทำอะไรในเกมนี้นะครับ อยากให้ผมทำอะไรในเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะลองมาอ่านแล้วจะเอาไปทำตามดู หรือว่า ต้องทำอย่างนี้ถึงจะเป็นอย่างนี้ นะ ก็บอกผมมาได้ เดี๋ยวผมจะไปลองทำดูนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูและได้รู้จักผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย